สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้มีหน้าหงาย กล้าไหมล่ะ อดีตแกนนำพันธมิตร เสื้อเหลืองท้าสุเทพ ลงถนนเป่านกหวีดอีกรอบไถ่บาป แน่จริงเป่านกหวีดไล่บิ๊กตู่ เตือนอย่ายึดตำแหน่ง รัฐมนตรีแค่เก้าอี้เดียว โดยเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม ปี 2564 นายพิภพ ธงไชย อดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า เมื่อสุเทพเป่านกหวีดเพื่อประกาศว่าเหตุแห่งการชุมนุมนั้นมาจากเหตุอะไร และทหารฉวยโอกาสทำรัฐประหารโดยอ้างว่าประชาชนทะเลาะกัน แล้วอ้างว่าจะนำความสุขมาให้โดยการสร้างการปรองดอง ด้วยการปฏิรูปตำรวจ ปฏิรูปการศึกษา ปฏิรูปการเมือง แต่ทหารกลับไม่ทำ ทหารที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กลับทำสิ่งที่ตรงกันข้าม โดยเป็นนายกรัฐมนตรีถึง2สมัยแล้วสร้างกลไกเผด็จการขึ้นมา หรืออ้างว่าทำแต่กลับทำไม่สำเร็จ สิ่งที่ทำสำเร็จก็ล้วนไม่เป็นประโยชน์กับขบวนการประชาธิปไตย ด้วยการสร้างรัฐธรรมนูญฉบับมีชัย ที่เป็นรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจทหาร และไม่ส่งเสริมกระบวนการประชาธิปไตย ด้วยการสร้างระบบสวมาค้ำจุนอำนาจทหารและข้าราชการไว้ ถ้านายสุเทพเทือกสุบรรณจะรับผิดชอบต่อเสียงนกหวีดของตัวเอง ที่สามารถเป่านกหวีดเรียกมวลชน จำนวนมหาศาลให้มาชุมนุมปักหลักพักค้างอย่างลำบากยากเย็น นอนกลางถนนกินข้าวกล่อง วันนี้คุณสุเทพต้องเป่านกหวีดเพื่อนำการปฏิรูปใหม่ให้สำเร็จและสร้างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่นำไปสู่ระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง อย่าไปหลงผิดติดอยู่ในร่างแหแค่ตำแหน่งรัฐมนตรีตำแหน่งเดียว ควรถอนตัวออกมาเสีย เพื่อมาร่วมการเคลื่อนไหวครั้งใหม่ กับทิศทางที่นายแพทย์ประเวศ วะสีเสนอไว้ หรือร่วมกับผู้นำคปท.ที่เป็นเสียงนกหวีดร่วมกับคุณสุเทพมาตั้งแต่ครั้งกระโน้น ด้วยการแสวงหารัฐบุรุษและมวลชนมาสร้างขบวนการประชาธิปไตยใหม่ เพื่อนำประเทศออกจากวังวนอำนาจเผด็จการทหารที่ต้องยอมรับว่า เสียงนกหวีดในครั้งนั้นก็มีส่วนไม่มากก็น้อย ซึ่งไม่ได้หมายถึงมวลชนมหาประชาชนที่เข้าร่วมการต่อสู้ด้วยจิตใจบริสุทธิ์ แต่หมายถึงตัวผู้นำการเป่านกหวีด คือตัวคุณสุเทพเอง ที่กระโดดเข้าร่วมรัฐบาล ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าเป็นรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจทหาร โดยการสนับสนุนรัฐธรรมนูญฉบับมีชัย แทนที่จะสนับสนุนรัฐธรรมนูญฉบับบวรศักดิ์ เพราะเขาต้องการอยู่ยาว เสียงนกหวีดที่ทรงพลังนั้นจึงจะกลับมานำการปฏิรูปด้วยจิตใจของมวลมหาประชาชนดั้งเดิมใหม่ได้ครั้ง จะได้หรือไม่ อยู่ที่คณะแกนนำเสียงนกหวีดในยุคนั้น จะมีสำนึกใหม่หรือเปล่า โดยไม่ถูกกล่าวหาว่าทิ้งมวลชน หรือทิ้งอุดมการณ์ของมวลมหาประชาชน เหมือนที่ถูกคนรุ่นใหม่กล่าวหาอยู่ในขณะนี้ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ออกมาครับ มวลมหาประชาชน ไปไหนหมด ออกมาเลยครับ ไล่พวกเดียวกันคงจะดีครับ เห็นด้วยเลย เลิกไปเถอะ เป่านกหวีดแล้วประเทศชาติก็เสียหายนี่เรียกมาอีก เดี๋ยวก็พังกันอีกรอบ ไม่เอานกหวีด แต่ควรจะไล่ลุงออกไปซะ ตระบัดสัตว์ มีแต่เสื่อมทั้งนั้น ลุงกำนันมาร่วมไม่ได้หรอกนะ เพราะคดีเหลืออีกเยอะ ต้องอาศัยลุงตู่เคลียร์ให้หมดก่อน ทำเป็นเล่นไปนะ เดี๋ยวมันก็ทำเป็นเนียนมาหาผลประโยชน์อีกหรอก แล้วคนซวยก็คือประชาชนนั่นเอง สำนึกได้ยังไงล่ะ ได้เงินตั้งเยอะ รวยสุดๆ ถ้าคนอย่างสุเทพรู้จักสำนึก มาบ้านผมคงขี้ออกมาเป็นทองคำแล้วล่ะครับท่าน ไล่ในหัวแกได้ไงเมื่อก่อน แกบอกว่ายางโลละ120เราไม่ขายยอมอดตาย ตอนนี้65ก็เงียบ จะกล้าหรือเปล่าล่ะ ที่พูดมาก็เป็นคนเรียกมาเองกันไม่ใช่หรือ มันจะมาทำไมล่ะ ก็มันเป็นคนวางแผนร่วมกันกับเขา เรียกกันเข้ามาทำรัฐประหาร น้ำท่วมมันยังบินไปทำอาหารด้วยกันอยู่เลย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องสำนึกหรอกนะ ถ้าพวกมันมีอยู่บ้างสังคมคงจะดีกว่านี้แหละ ยังคิดอยู่ว่าหากพวกมันตายไปแล้ว เอาไปทำปุ๋ยใส่ต้นไม้ ต้นไม้ยังไม่โตเลย พวกมันไร้ค่าขนาดนั้นเลยนะเนี่ย งานนี้โดนแล้ว คณะจุฬาโต้กลับ ฟาดแรงสุเทพ อดีตนิสิต หลังไม่ขอโทษ ปมกปปส.ย้ำ 7 ปีประเทศเสียหายหนักแค่ไหน ชี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์กินหญ้า แต่เป็นไดโนเสาร์กินครี ชวนปลดเชือกที่สุเทพร้อยจมูกออก จากกรณีเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2564 องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรืออบจ.มีมติให้ออกแถลงการขอโทษ จากกรณีที่เคยเข้าร่วมการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2556 ถึงการรัฐประหารในวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2557 นั้น ต่อมานายสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตแกนนำกปปส.ได้แชร์โพสต์ข้อความของนายนันทิวัฒน์ สามารถ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ อดีตนักศึกษาในคณะรัฐศาสตร์ รุ่นที่ 22 นิสิตเก่าจุฬารุ่นปี 2512 ที่ระบุว่าไม่ขอโทษ ล่าสุดคณะจุฬาได้โพสต์ข้อความตอบโต้กลับนายสุเทพและอดีตนิสิตจุฬา โดยมีเนื้อหาใจความว่า ถ้าคุณพี่เป็นไดโนเสาร์ก็คงไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่กินเนื้อกินหญ้าหรอกค่ะ คุณพี่คงเป็นไดโนเสาร์กินขี้ ขี้ขึ้นสมองจนไม่รู้เลยว่าตัวเองทำอะไรอุบาทกับประเทศชาติไว้บ้าง 7 ปีแห่งความชิบหายปฏิเสธให้ตายยังไงว่าจุฬาไม่เกี่ยวก็ไม่มีวันปฏิเสธได้ ต่อให้กลุ่มไลน์สภามหาวิทยาลัยจะมีใครดิ้นพลาดพลาดเหมือนไส้เดือนโดนน้ำร้อนก็ไม่สามารถลบล้างได้ว่าคนที่โดนสุเทพจูงจมูกออกมาก็คือประชาคมจุฬาหน้าบางที่ยังอมนกหวีดอยู่ในตอนนี้ เลิกตอแหลว่าออกมาคัดค้านพรบนิรโทษกรรม เพราะในวันที่ อีประยุทธ์รัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญและเขียนกฎหมายนิรโทษกรรม ความเป็นกบฏของตัวเอง พวกคุณเฉลิมฉลองอยู่ และมันสร้างความชิบหายมา7 ปีแล้วนะ ไอ้จุดๆๆการชุมนุมโดยสงบสันติกปปส.เป็นผู้ถูกกระทำ แต่ใครแตะกรวยโดนกระทืบกรวยเถอะ เราชาวจุฬาที่ออกมาร่วมชุมนุมไม่ได้ใช้ชื่อมหาวิทยาลัย ไม่มีองค์การบริหารหรือสโมสรนิสิตจุฬามาร่วมกับเรา แต่เราคือนิสิตเก่าจุฬาที่รักชาติ เราทำแต่กรรมดี เราไม่ได้ทำอะไรผิดที่จะต้องขอโทษ และไม่ต้องให้ใครมาขอโทษ มาสำนึกผิดอะไรแทนเรา ไม่มีใครมีสิทธิ์มาขอโทษแทนเรา อยากจะล้วงคออ้วก แหกตาดูรูปเอาเองนะคะ นี่เซฟมาแค่ส่วนหนึ่ง ถ้าไม่จุใจ search YouTube ว่าจุฬากปปส.อักษรศาสตร์ร่วมใจอ่านแถลงการณ์ 8 ล้านภาษายังมีอยู่ใน YouTube อยู่ ไปชุมนุมก็เอาธงจุฬาไป CU Band ขึ้นโชว์บนเวทีกปปส.ด้วยซ้ำ โถ สุดท้ายนี้เชื่อเถอะค่ะ ว่าชาวจุฬามีส่วนทำให้ประเทศชาติชิบหายและโง่เป็นควายในวันนั้น วันนี้คุณก็แค่ตื่นขึ้นและปลดเชือกที่สุเทพมันร้อยจมูกไว้ ไล่อีรัฐบาลชิบหายนี้ออกไป หรือไม่ก็นอนอมเข็มซิโนแวคกันต่อไป โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น พูดได้ดีจับใจมากๆ ถ้าคนอ่านยิ่งถ้าจบจากจุฬาด้วยแล้วไม่เข้าใจ ก็น่าเสียดายที่สถาบันแห่งนี้นะ ไม่ได้ช่วยทำให้คนเป็นคนเลย เยี่ยมมากค่ะ มันคือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ เพราะความหายนะของประเทศชาติ เป็นที่ประจักษ์พยานในปัจจุบันแล้ว พวกนี้ไดโนเสาร์แน่จริง คุณก็ไปอุ้มการบินไทยสิ ขนเงินไปบริจาคช่วยสิ โดนเด็กสวนกลับ แม่งเจ็บยิ่งกว่าโดนสวนตูดซะอีก พวกคุณอย่าหน้าด้านอีกเลยเงียบได้แล้วก็ยิ่งแถยิ่งถูกแฉ น่าจะบอกให้ ไอ้พวกสลิ่มกปปส.โง่สะใจมากๆน้องๆ ตอนสุเทพออกมานั้นผมก็สงสัยว่าทำไม คนถึงเชื่อคนอย่างสุเทพได้มากขนาดนั้น แค่บุคลิกก็ไม่น่าคบแล้วครับ ยังจะไปร่วมกับมันอีก ผมเคยบอกคนที่บ้านผมว่า คิดยังไง ถึงเอาเงินดีๆของเราไปให้สุเทพทำร้ายเรา กรรมที่คนไทยต้องรับกันต่อไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการศึกษาไม่ได้ทำให้คนฉลาดเสมอไป เรียนสูงๆไม่ใช่จะโง่ไม่เป็น พวก7 ปียังมีความสุขกันดีอยู่ไหมล่ะตอนนี้ แม่บอกว่าไม่ได้ใช้ชื่อมหาวิทยาลัย แต่ทั้งสีธง ทั้งตราพระเกี้ยว ทั้งคำว่าจุฬาโชราขนาดนี้ ทำไมไม่ใช้ชื่อตัวเอง เดี่ยวๆไปเลยล่ะคะ ขอกราบขอบคุณเด็กจุฬารุ่นใหม่ที่เสียสละ ลดตัวไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแทนสลิ่มแก่ๆหลายตัว ที่ทำอัปรีไว้ในวันนั้น ขอบคุณจริงๆ ที่มันไล่ทักษิณยิ่งลักษณ์เพราะพวกมันเสียผลประโยชน์ และปลุกกระแสข่าวลวงๆกลวงๆโง่ๆแล้วเจือกไปเชื่อมันอีก แดกอะไรกันมาถึงให้ค่าไอ้หน้าดำนรกตัวนี้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน และสยามรัฐ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี